บ โอเค อ่าค่อย
แม่ขอดูก่อน
ค่อยๆมาแล้วค่อยๆมากัน สวัสดีครับ
ขอดูก่อน
คุณโดนหลอกแล้วไม่ได้ใส่เชิ้ตขาวหรอกใครจะไปใส่เชิ้ตขาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค คนค่อยๆมาแล้ว
นี่ค่ะเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะ
พิกัดสร้อย พิกัดสร้อย อ่า ห้างสรรพสินค้าไป ไปสร้อยไปห้างสรรพสินค้า
ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแบบว่าสามตัวนะทุกคน เดี๋ยวค่อยๆไป
ค่อยๆไปค่ะ
ใช่
แอดมินบอกว่าปักไม่ได้
อ้าว เพิ่มแอดมินไปแล้วนะ เดี๋ยวปักให้ก็ได้ ปักให้ก็ได้
<laughs>
โอเคครับ สวัสดีครับ
อ๋อส่งกุหลาบให้แล้ว
แจ้งเตือนไว้วันนี้ โอเค
เราทำเรื่องก่อน
วันนี้มาขายอะไร
มันนี่ไม่ขายอะไร
ขายอะไร
ทำไมรีบล่ะคะ
เขาถามเขาถาม
ทำไมรีบล่ะคะ
วันนี้มาขายของไงครับ ขายของ โอเค ไงมาเสื้อดำว้าย ใครเขาจะไปใส่เชิ้ต เชิ้ตมันใส่แค่ลงคลิป สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ใครบอกเต้นหน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยค่ะ
อ๋อเต้
คอมเมนต์บอกกระโดดหน่อยค่ะ
กระโดดไปไหนครับ
อ๋อ
อย่าเลยครับบ้าเขาจะทะลุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ คุณโดนแกงกันแล้วครับ มีคนบอกว่าไหนเชิ้ตขาวทิ้งแล้วครับ วันนี้ไม่ วันนี้ไม่ได้ใส่เชิ้ตขาว สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
สามตะกร้าเนาะ
เก้าแสน
ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ไง คือแบบแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา มันเป็น limited ไงลูกเออ
เออ
มันเป็น limited ตอนนี้ทุกคนงงราคาสินค้าค่ะ
ก็มีคนทักถามราคาเก้าแสน
อ๋อเหรอ
อ่ะกดได้เลยนะครับ กดเลยนะตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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  ป๊าป๊าได้ไหม โอเค อ่ะ ถ้างั้น อ่ะ เอาไงดีบอส
เริ่มเลยไหมเราเริ่มที่ตัวไหนไหม
ไม่แจ้งเตือนเลยเออ
เขาบอกขายเดี๋ยวขายไตมาซื้อ
เอ้
ราคาไตถึงปะ
ย เอ้ย
ผู้ชายทำได้ทุกอย่าง
เอ้พ่อค้าละกันเก้าแสน โอเค
คนแย่งชื่อเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผอมลงอะไรทุกคนอ้วนขึ้นใครจะไปผอมลงอ้วนขึ้นนะเนี่ย
เออ
ไม่เขาเห็นตอนถอดเสื้อเลย
ว้า
ฮะ
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยเหรอ มันจะปิวนะ สวัสดีครับ ขายอะไร ดูตะกร้าแล้วกดซื้อเลย สีขาวๆกดซื้อเลย
เอายังเอายัง เอายัง
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม
เขาบอกอะไรอ่ะ
เขาปากปากไม่แดงทาลิปหน่อย
โอ
ต้องแดงด้วยเหรอ
้ย ต้องแดงเบอร์ไหนคะ
โอ้ใช่ใช่
เอาไงดีบอส
เริ่มเลยเอาเอาตัวไหนก่อนดี
เริ่มเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ตัวเก้าแสน
แล้วก็แสนก่อน
อ่ะขึ้นหมุด
รอสักครู่รอสักครู่
อ่าอ่าปักหมุดให้แล้วปักหมุดให้แล้ว
เดี๋ยวคนตกใจเดี๋ยวคนตกใจ โอเค
กดติดตาม
อืม เสื้อยืดธรรมดาก็หล่อ
แน่นอนไม่ต้อง
คนมันจะรักใส่เสื้ออะไรเขาก็รัก
เอ อใครใส่เชิ้ตทุกวันได้ไงมันอึดอัด
อ่ะเดี๋ยวให้น้องบอสขายก่อนทุกคน
ครับผม ครีมเก้าแสน
พี่ขายได้เลยเหรอ
ขายได้เลยครับขายได้เลย
ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ เอฟ ซี น้องบอสนะพี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะจะเป็นบำรุงกันแดดแล้วก็เป็น tone up เดี๋ยวพี่จะให้น้องบอสทาให้ดูแกงทำไมเขาบอกแกงทำไมแล้วคือขนาดราคาเก้าแสนทุกคนกดแบบอื
หรอจริงเหรอ
ม เออยางยางบอสพี่ขายได้แบบหลอดหนึ่งพอเลย
โอเค หลอดหนึ่งนี่คือพอเลยวันเดียวตอน
รอก่อนรอก่อน มาเดี๋ยวจะให้น้องบอสทาให้ดู
ได้ครับ
ตัวนี้นะคะใครหาใครตามหาดีดีครีมไปเล่นสงกรานต์มาเลยครับที่รัก เดี๋ยวให้น้องนายดู
คือตัวนี้กันน้ำถูกไหมครับ
กันน้ำมากค่ะอ่ะ
มาครับ อ่ะเดี๋ยวทาแค่
เดี๋ยวให้น้องเทให้ดู
ทาแค่ฝ่ามือให้ดูก่อน
ใช้ก่อนเออ
โอเค นิดนึงก่อนนิดนึง เห็นปะเห็นเนาะโอเค เอางี้ดีกว่า
อ่ะอ่ะรูป
จะได้เทียบไปเลย เป็น tone up ใช่ไหมครับตัวนี้ตัวนี้เป็น tone up นะทุกคน
เป็น tone up ค่ะ
กันแดดด้วย
กันแดดด้วยแล้วก็มีบำรุงด้วย
ใช
ก็คือใครตามหาดีดีครีมไปเล่นสงกรานต์นะอันนี้เหมาะมากจริงๆมาแล
่ ส้วัสดีครับ
ว อ่ะบอสเทียบให้ดูสองฝั่งเลยครับเว้
นี่
ย
โอ้โหชัดเลยเนี่ย
ปังมาก
เอ้ยเป็น tone up แล้วกันแดดอีกด้วย
กันแดดด้วยค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดนะคะอย่าเพิ่งกดนะคะ กดแล้วค่ะสะโอ้ย
<laughs> ใครกดนี่ปิดออเดอร์เลย
เขาบอกว่ากดแล้วค่ะสามหลอดป๊าด
หา
แกงมากเลยราคาเก้าแสน อ่ะเดี๋ยวพี่ดาให้ดู ดู
นี่ยังจะขาวขึ้นไปอีกเหรอครับเนี่ย
เขาขึ้นอีกค่ะ แป๊บนึงนะอ่ะทีนี้น้องบอสทุกคนดูบอกว่า
ครับผม
ขอโปรหน่อยได้ไหมคะครีมหล่อมากค่ะ
ครีมอะไรครับเนี่ย
ครีมอะไรมันจะหล่อขนาดนั้นคะอ่ะมาค่ะทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ให้โปรเฉพาะอะไรน้องบอสนะ
ครับผม
จริงๆตัวเนี้ยหนึ่งหลอดนะคะเป็นกันแดดบำรุงแล้วก็เร่งขาวก็คือทาสงกรานต์ได้แล้วก็คือจะบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อมากๆก็คือสงกรานต์เนี้ยรอดแน่นอนแล้วจะบอกว่าตัวนี้นะครับมีไนซินาไมด์นะครับถึง
อืม ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเข้มข้นมากๆก็คือเอาจริงอ่ะใช้แค่ตัวเนี้ย
ไนซิไมด์คืออะไรครับ
วิตามิน บี สามลูก
เป็นวิตามิน บี สาม ไว้บำรุงใช่ไหม
เออ ไว้บำรุงลดเม็ดสีกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาตินเอออ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
บอสจะให้ลูกค้าราคาเท่าไหร่คะวันนี้
หอม พูดได้เหรอครับ
พูดได้ เดี๋ยวพี่พูดเองดีกว่าบอสเดี๋ยวพี่พูดเองดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวไกลแกงว่ามันจะแบบเอออ่ะทุกคนคะตอนนี้ตะกร้าขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่คะมีกลิ่นหอมไหมคะเดี๋ยวให้น้องบอสดูค่ะ
หอมครับ ทาแล้วหอม
อุ้ยไม่ได้ต้องไม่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 
เดี๋ยวให้พี่บิวลองดมให้นะคะ เดี๋ยวให้พี่บิวลอง
ดมแบบนั้นมัน
ต้องเป็น
หอม
ผิดค่ะลูกต้องดมแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่รายดูอะดมค่ะ
ขอบคุณครับ
อะดมดม
อ่า ขอบคุณครับ
หอมไหม
หอมครับหอม
หอมมากเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบว่าหวานหวาน
อืม
ว้ายเขาบอกว้ายไม่นะเขาไม่ยอมดมมาทุกคนนะคะ
ดมแล้
ดมแล้วอ่ะเดี๋ยวทำโปรก่อนเดี๋ยวทำโปรก่อนมา
ว ครับ
ทำโปรเลยทำโปรเลย
โอ้นี่ อ่ะโปรเท่าไหร่ดีครับโปรวันนี้
ฮะ อ๋อหนูไลฟ์หนูไลฟ์ช่องหนูอยู่เดี๋ยวบอกบอกแฟนครับ อ่ะโอเคค่ะมาเริ่มนะทุกคนค่ะเริ่มนะเริ่มนะ น้องเกรงใจพี่สาวถูกต้องค่ะ
อ๋อมันคือนี่เหรอ
ฮะ
เอ้านึกว่าอันนี้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มาทุกคนหนึ่ง หลอดหนึ่งร้อยกรัมมีบำรุงกันแดดเร่งขาวเป็น tone up แล้วพี่จะบอกว่าทาแล้วขาวมาก
อ่า
บอสเทียบให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอื
เห็นไหมชัดเลย
ม
คือไม่ไม่ได้แบบว่าขาวขึ้นแล้ว ขาวแล้วโป๊ะอะไม่ได้ขาวแบบเทานะครับทุกคนขาวแบบ ดูเป็นผิวตัวเองนะ ไม่ได้แบบว่าแตกต่าง
มาทุกคนค่ะ
เขาบอกกันน้ำไหมทดลองให้ดูหน่อย
กันน้ำมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทดลองให้ดูครับเดี๋ยวเปิดตะกร้าก่อนมา
ครับผม
ไม่ติดขนนะคะทุกคนค่ะไม่ติดขนนะคะไม่ติดขนนะ
ไม่ติดขนครับ ที่จะจะไปทาตรงไหนเนี่ย
<laughs>
ทุกตะกร้าฮอตละค่ะ
ติด
ฮะตะกร้าฮอตแล้วเหรอคะ
ติดเบาะติดเสื้อผ้าไหมคะ
ติดเบาะติดเสื้อผ้าไหมถ้าเกิดว่าเราทาแล้วปล่อยให้แห้งไม่ติดเบาะไม่ติดเสื้อผ้าค่ะ ทาแล้วปล่อยให้แห้งแป๊บหนึ่งอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเปิดตะกร้าก่อนทำทำโปรยังน้องบอสน้องบอสไม่ปล่อยให้แห้งเลยนะลูก
ต้องปล่อยให้แห้งก่อนนะทุกคน
ไม่ได้นะคะ
โอ้โห
ปล่อยแห้งก่อนค่ะ
อันนี้เรียกปลาทองป่ะครับเนี่ย
อ่ะ
อันนี้ต้องปล่อยให้มันซึมก่อนใช่ไหมครับ
ปล่อยให้มันซึมก่อนครับเพราะว่าถ้ามันไม่แห้งมันจะมันก็เหมือน
อ๋อ อันนี้มันเป็นกันแดดใช่ไหม
ใช่มันเป็นกันแดด
ทิ้งสักสิบห้านาทีทิ้งสักสิบห้านาทีใช่
จริงว่าสิบห้านาทีนะครับ เขาบอกว่าติดใจไหมคะเออ
เขาถามอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับแม่ค้าขาวมากนี่ใช้เพราะใช้อะไร
เอ อ ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้เห็นไหมขาวเพราะอะไรใช้ตัวนี้ไงทุกคน
เอาเทียบกับบอส
ตัวนี้เป็นอันนี้คือผิวปกอันนี้อันนี้ผิวปกติผม
ผิวปกติ
ใช่
นี่
เห็นไหม
มาแล้ว
อันนี้ทา tone up เห็นไหมขึ้นไปอีกระดับสองระดับเลยใช
อ่ะ ระดับสองระดับเลย โอเคมา
่
เก้าแสนบาทนะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวทำโปรให้ที่รักทำโปรเลยครับ เดี๋ยวราคาขึ้นเรากดได้เลยนะคะทุกคน
ครับผม
อ่าไลน์น้องบอสสองร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ
อ่าจากเก้าแสนเหลือสองร้อยเก้าสิบอ่า
สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ไม่กดวันนี้แล้วจะกดวันไหนคะ
เอ
เออ
อกดกันได้เลยนะครับทุกคน
ราคาดีกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวรอโปรขึ้นก่อนทุกคนค่ะสินค้ามี
ใช่สักครู่หนึ่งโอเค
สี่สิบวิสี่สิบวิ
สี่สิบวิหมายถึงสี่สิบวิจะเด้งเหรอครับ
สี่สิบวิโปรขึ้นคร
อ๋อโอัเค
บ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเคมามามาเตรียมกดกันได้เลยครับคือตัวนี้แบบว่าทาไปแล้วหอมด้วยแล้วยังมีแบบวิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงผิวนะครับกันแดดแถมยังกันน้ำอีกด้วย
ใช่ มีไฮยาด้วย
ไว้แบบว่าต้อนรับสงกรานต์ให้ยาลูรอนด้วย
ใช่
ช่วยให้แบบผิวนุ่มอิ่มฟูนะครับทุกคน
ใช่ ผิวนิ่มลื่น
ใช่ทาอยู่ได้กี่ชั่วโมงแล้วค่อยทาอีกรอบดี
จริงๆอ่ะ ทา ทาตอนผิวเปียกได้
อ๋อผิวเปียกอยู่ก็ทาได้เลยใช่ไหมครับ
ก็คือทาไปเล่นสงกรานต์แล้วก็ทาตอนผิวเปียกได้
อืม
เออ รอดค่ะ
รอด
เต้นหน่อยค่ะน้องบอส เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนรอเต้นเลยเหรอ
เต้นเลยเหรอ
ใจเย็น
ทุกโปรมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ขึ้นราคาเท่าไหร่คะ
มาแล้วใช่ไหมครับขึ้นแล้วใช่ไหมครับยังใช่ไหมยังใช่ไหมรอก่อนสักครู่รอสักครู่มาแล้วใช่ไหมไหนดูซิวันนี้โปรขึ้นเท่าไหร่ยังไม่ยังไม่เด้งนะ
มายัง ยังไม่เด้งเลยครับที่รัก
แต่ว่าขึ้นขึ้นฮอตร้อยแปดสิบสี่แล้วสวัสดีครับขึ้นนี้หรือเปล่า
ขึ้นยังครับ ขึ้นแล้วครับ เครื่องพี่แหวนขึ้นเท่าไหร่คะ
ใช่ไหมฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ช่องนี้หรือเปล่าขึ้นขึ้นช่องนี้หรือเปล่าสวัสดีครับตอนนี้ห้าร้อยอยู่ใช่ไหมตอนแต่ว่าวันนี้เราโปรเท่าไหร่นะสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบครับสองร้อยเก้าสิบครับ
อ่าสักครู่สักครู่สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะฮะ
อ๋อบางคนกดได้สองห้าเก้าอย่าเพิ่งทุกคนมันเป็นโปรสองร้อยเก้าสิบที่รับมันไม่ขึ้นครับ
ได้
พี่ลองกดซื้อแล้วมันขึ้นห้าร้อย
ห้าร้อย
โอเคตอนนี้ห้าร้อยใช่ไหมตอนนี้ห้าร้อยใช่ไหม
อย่าเพิ่งกดนะคะอย่าเพิ่งกดนะคะห้าร้อย
อ่า
ลองกดแล้ว
อ้าวบอสอันนี้
อ้าวอันช่องพี่ไง
ไม่ใช่อันนี้ช่องแฟนพี่
หมายถึงว่าขอขอเช็คใช่มันขึ้นในลองเข้าในช่องผมสักครู่นะครับสักครู่ตอนนี้
อ๋อ
อันนี้ช่องมอสที่พี่ดูคือช่องมอสห้าร้อย
ขึ้นสี่ร้อยหกสิบขึ้น ใช่ถ้าพี่ดูน่าจะต้องเป็นช่องผม ชื่อ
มันค้นหาง่าย โอ้ อ่ะ
เดี๋ยวผม search ให้ก็ได้
บอกชื่อช่องพี่วิวหน่อย เผื่อใครอยากกดช่องพี่วิวก่อน
นี่ พี่ขึ้นโปรอ่ะพี่ขึ้นโปรช่องพี่
ต้องช่องช่องพี่วิวขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นขึ้นโปรช่องพี่วิวหรือเปล่าครับ
ใช่
แต่ว่าช่องผมไม่ขึ้น
กดช่องพี่วิวไหม
ใช่
ช่องพี่วิว
เขาให้กดช่องนี้
ตอนนี้ห้าร้อยอยู่ใช่ไหมครับห้าร้อยอยู่
รอสักครู่
เพิ่งมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ สองพัน คนแล้ว สวัสดีนะครับ
เย่เย่
มามา
อ่ะโอเค
รอราคาสักครู่ รอราคาสักครู่
งั้นเดี๋ยวรอโปรแป๊บนึง เปลี่ยนราคาเลยครับ เปลี่ยนราคาเลยดีกว่า
รอโปรสัก
วันนี้ไปยูเนียนมอลล์มาไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่าหน้าเหมือน
หน้าเหมือนเฉยๆรอโปรสักครู่รอโปรสักครู่
หน้าเหมือนค่ะ
ตอนแรกเก้าแสนตอนนี้เหลือห้าร้อยต่อไปจะเหลือสองร้อยเก้าสิบนะครับทุกคน
ห้าร้อย
เตรียมนะเตรียมโอเค มันเป็นกันแดดเหรอ เป็นกันแดดนะครับเป็น
เป็นกันแดดค่ะ
tone up แล้วก็เป็นกันแดดด้วยตัวนี้แบบว่าปรับสีผิวด้วยแล้วก็ยังช่วยบำรุงผิวนะครับ แล้วก็กันน้ำอีกด้วย โดนน้ำไม่ละลาย
อ
อ่าแต่ถ้าโดนใจ
ืม
ละลายแน่นอนนี่
เอ้ย
อะไรครับเนี่ย มาครับ
โอเคได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค ทุกคนลองเช็คตะกร้าอีกรอบหนึ่งนะ โอเคโปรเริ่มเล้ย
โอ
ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบ ขึ้นฮอตจะสามร้อยแล้วนะทุกคน ขึ้นฮอตไปสองร้อยหกสิบแล้ว สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วสองร้อยเก้าสิบแล้วใช่ไหมโอเค
ต่างจังหวัดกี่วันถึงส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์ครับทุกคนอีกวันหนึ่ง
ส่งพร้อมกัน
สองถึงสามวันครับ
อ่า เพราะเป็นต่างจังหวัดเนาะครับ
ทันสงกรานต์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แน่นอน
สองถึงสามวันครับ แต่ว่าทั่นสงกรานต์แน่นอนครับทุกคน
ใช
อ่าน้องบอสเมื่อกี้หนูทาไปแล้วใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเรามา test ความกันน้ำเลยแล้วก็น้องบอสก็เทียบว่า
ครับผมใช่ เอาน้ำไอ้นี่เหรอ ได้
มันหายไปบ้างหรือเปล่าเอาลงเลย
เอาลงเลยเหรอ
yes
เอาลงได้เลย
ระวังเสื้อ
<laughs>
เอาแค่นี้พออ่ะโอเค
โอเค ได้อะเช็ดกันเนาะ
เช็ดก่อน
sorry ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะหันหลังโอเค
โอเค
ไป
ยังอยู่
เอ้ ยยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เห็นไหม
ยังอยู่เหมือนเดิม
อันนี้อันนี้ อันนี้คือที่ทานะทุกคน
ใช่
ไม่ไหลไม่เยิ้ม
ไม่ไหลไม่เยิ้ม
ไม่ติดขน
ใช่
ไม่ติดขนด้วยนะคะ
ใช่ไม่ติดขนด้วยแต่ติดทนนะนี่
เออ ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดนะคะทุกคน
มีปลายทางไหมครับมีปลายทางนะครับมีปลายทาง
มีครับมีครับ มีปลายทางครับมีปลายทางครับ ปริมาณเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับที่รักหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เป็นกันแดด
หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
บำรุงแล้วก็เร่งขาว
ครับผม เอาขึ้นเครื่องได้ด้วย
ถ้า เออเอาขึ้นเครื่องได้ใช่
ใช่ใครแบบว่าเดินทาง เอาใช้เดินทางได้เลยนะครับ
ใช่
ทาหน้าได้หรือเป้ล่า
มาแล
โอ้มีคน
วอะไรนะ
ทาหน้าได้หรือเปล่าคะ
ทาหน้าไม่ได้ครับทา
ทาหน้าไม่ได้นะครับ เป็น body lotion ใช่ไหมครับ
หน้าไม่ได้ครับ ใช่ครับ
เป็น tone up ที่เป็น body lotion นะครับทุกคนทาหน้าไม่ได้นะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้ใส่บำรุงเยอะ ถ้าเกิดทากับหน้ามันจะระคายเคืองทาคอได้เลยครับ
แต่ทาคอได้ใช่ไหมครับทาคอได้
ทาคอได้เลยครับบกไปเล่นสงกรานต์ได้เลยครับ พี่ถ่ายรอบหนึ่ง
ได้ให้มันขาว
ให้เขาอีกถ่ายอีก
ให้ขาวก็ไฟไปเลย
ให้เขาไฟไปเลยดู
แฟนคลับถามว่าคอลลาเจนให้นมลูกกินได้ไหมคะ
เขาจะให้น้องลูกทานไม่ได้นะคะทุกคนค่ะให้น้องหย่านมก่อนนะ
ใช่มันเป็นเป็นภายในเนาะพอคอลลาเจนเราดื่มไปมันทานข้างใน
โอ้คุณเบียร์บอกว่าสั่งแล้วสิบหลอดค่ะโอ้
จริงปะเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณนะครับ
ได้หนึ่งร้อยสิบบาทแสดงว่ามีโปร
ใช่ไหม
เขาได้หนึ่งร้อยสิบบาท
เฮ้ยแปลว่าบางคนกดได้ถูกกว่านั้น
อ๋อใช่ไหมอะ
อ่า กดได้ราคาดีกว่านั้น
นี่
อ่า
แม่ค้าสวยมากค่ะ
อื
ขอบคุณครับ
ม
เดี๋ยวพี่จะเทสความกันน้ำให้ดูแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ
ครับผม
โอ้ดูช่องนั้น
อันนี้คือชัดแบบชัดเจนมาก
สั่งแล้ว
ชัดมากชัดมากแต่ว่าช่องนั้นชัด้มาก
โอ ขอบคุณนะครับ
เขาไม่เห็น
ขอบคุณครับ
เออปากกาลัง ขอบคุณนะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องน้องเทสอีกรอบนึง
ได้เลยครับ
ดื่มน้ำก่อนค่ะ เหนื่อย <laughs> อุ้ยเดี๋ยวพี่จะชงคอลลาเจนให้บอส
ได้เลย
น้องบอสทาไป
ครับผม
ทาอีกรอบนึงทุกคนค่ะทาแล้วก็สามารถทาซ้ำได้นะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีความเป็น texture เนื้อโลชั่นบำรุงฉะนั้นอะทาซ้ำระหว่างวันได้ก็คือไปเล่นสงกรานต์ออกแดดแล้วก็โดนน้ำก็ทาซ้ำได้นะครับที่รัก
ยิ่งทาซ้ำยิ่งขึ้นไหม ยิ่งขาวขึ้นไหม
ใช่ครับใช่ครับอ่ะลองน้องบอสลองทา
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ดูนี้ไว้ก่อนอีกรอบหนึ่ง
อ่ะลอง test กัน
โอเค
เหนียวไหมคะน้องบอส
ไม่เหนียวครับ ไม่เหนียว
ให้น้องบอสให้น้องบอสรีวิว
ให้บอสรีวิวเลย
ไม่เหนียวครับ นุ่มสบายผิวครับทุกคนคือใช้
นุ่มสบายผิว
ใช้แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันออกแดดอะไรเอ่ยไม่เยิ้มแล้วก็ คือถ้าใช้แล้วก็อันที่ทาไปมันเขาเรียกว่ามันเย็นเย็นผิวด้วยนะใช่
ใช่
มันแบบว่าไม่ไม่ทำให้เราแบบอึดอัดนะครับทุกคน
ไม่ทำให้เราอึดอัดเออ บอสบอสทาครีมยังไงให้อึดอัดลูกนะถามหนึ่งถามหนึ่งครับมันหนัก
ถ้า มันหมายถึงว่ามันเหนียวตัวไงมันแบบว่าเนื้อมันหนัก
เออมันหนักมันเหนียว
เนื้อมันแบบว่า บางทีทาไปตัวกันแดดกลิ่นมันจะแบบไม่ใช่ มันจะไม่หอมอะมันจะเป็นกลิ่นกันแดดอะไรเงี้ยครับ ติดเบาะรถไหมคะ คือ
ล้างออก
อันนี้ทุกคนกลัวโป๊ะกับเบาะรถอยู่ผมงงมากเลยคือ
ใช่ คือถ้าสมมติว่าปล่อยให้แห้งนะคะทุกคนค่ะล้างน้ำออกรอบนึงไม่ติดเบาะไม่ติดเสื้อผ้าแต่ว่าต้องเราต้องรอให้น้องเซ็ตตัวก่อนครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบครับทุกคน
อืม
อ่ะเห็นปะโอ้
ขาวขึ้นไปอีกทุกคน
ขาวขึ้นไปอีก
เห็นไหม อันนี้แบบดูด้วยตาเปล่าคือ หมายถึงว่ามันไม่ไม่ไม่เทาอ่ะ ไม่โป๊ะอ่ะ
ใช่ไม่เทา
ใช่
เออ
เห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวรอให้แห้งแล้วก็จุ่มน้ำไปอีกเลยค่ะ
แตกต่างจากตัวอื่นแน่นอน
อะไรนะคะ
แตกต่างจากตัวอื่นแน่นอน
เขาบอกแตกต่างจากตัวอื่น พูดดังๆได้เลยครับ
ทาง่ายครับทุกคนทาง่ายมาก
ขาวมากค่ะคนละสีเลยไม่เทาเลยขนาดสองรอบใช่ทาแล้วไม่เทานะ
ใช่ ไม่เทา
มันแบบว่าขาวแบบสุขภาพดีนะครับทุกคน เนี่ยบางคนผิวแบบผิวแทนผิวอะไรเงี้ย ทาไปก็จะเป็นผิวนี้เลย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเทานะทุกคนกันน้ำด้วย
ตอนนั้นชัดมาก
อะไรนะ
อันนี้ชัดมาก
ใช่
อันนี้ก็ชัด ทาสองรอบไม่เทานะคะทุกคนค่ะ
ใช่ทาสองรอบไม่เทานะครับทุกคนและยิ่งไอ้นี่ด้วยเปื้อนเสื้อไหมไม่เปื้อนคือจริงๆอ่ะถ้าถ้าทาปุ๊บแล้วไปใช้ชีวิตเลยไปนั่งเบาะไปอะไรมันครีมมันต้องเซ็ตตัวก่อนมันต้องมีเวลาเนาะ
ใช่
รอแห้งค่ะ
เพราะมันมีกันแดดด้วยรอให้มันแห้งรอให้มันเข้าเนื้อก่อนนะครับทุกคน
อุ้ย ใครมาคะ
ใช่เหรอ
ใครมาคะ
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นใช่หรอ
ปั่นปั่น
อุ้ย
ใช่หรอ ใช่หรอ
สวัสดีค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าทุกคน
ปั่น พี่ก็ไปเชื่อ ไม่มาจริง
แม่ไม่มาแต่เลื่อนดูค่ะ
ไม่ก็ให้พี่ดูไง ให้พี่ดูไงให้พี่ดู
ยิ้มแล้วมีคนยิ้มแล้วหนึ่ง
เอาผมยิ้มตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยเนี่ยพี่เมย์จะพูดเลย สวัสดี
แฟนคลับบอกว่ามี
ยังไม่ม
ครับ
คนยิ้มมีคนยิ้ม
า
อ่าอ่าเราจะทานคอลลาเจน เริ่มเลยเหรอคอลลาเจนเลยเหรอ
ไม่ค่ะเดี๋ยวรอเซ็ตตัวไงลูกเดี๋ยวพี่จะโชว์ข้างหลัง
เซตตัวสักครู่หนึ่งคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอันนี้เป็น tone up นะบอกเลยว่าราคาดีมากจากปกติเท่าไหร่ครับปกติ
สามร้อยเก้าสิบครับ
สามร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือแค่สองร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับทาไปกลิ่นหอมด้วยฮะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
จริงเหรอทุกคนคะหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี
ยังไงดียังไงดียังไงดีคะ
ของดีของดี
มีใครไม่ทันไหมคะ
กลิ่นหอมเลยแหละ
โอ้ น้องบอสมีใครไม่ทัน
ใครไม่ทันครับใครไม่ทัน
มีใครไม่ทันไหมคะกำลังใจยังไม่มา
ไม่ได้อยู่ดอนค่ะอยู่กรุงเทพเนาะ
เออไม่ทันค่ะไม่ทันเยอะมากค่ะคุณพี่
ไม่ทัน
ใช่ใครไม่ทันนะครับกดได้เลยนะครับ
ยังไงดียังไงดีกดไม่ได้แล้วค่ะ
เอาเพิ่มไหม
ยังไงยังไง
เพิ่มไหมเพิ่มตะกร้าไหมเติมอีกเขาบอกเติมอีก
สต็อกสต็อกว่าไงคะสต็อก
สต็อกงั้นเดี๋ยวเติมให้อีกแค่ร้อยคนละกัน
ใครที่
ได้แค่หนึ่งร้อยหลอด
ใครได้แค่หนึ่งร้อยหลอดนะใช่
ถูกต้องครับ
ใครที่อยากจะจัดนะคืออย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับทุกคนบางคนกดลงตะกร้าไปไม่ได้กดยืนยันออเดอร์นะ ใช่เติมเติมอีกเติมอีก โอเค สักครู่นะทุกคนเดี๋ยวหลังบ้านกำลังเติมให้อยู่
เต้นก่อนเต้นรอสต็อก
เต้นก่อนครับเต้นก่อนบอส
อ่ะ
เพลงนี้ต้องเต้นยังไงครับเนี่ย
โอ้
เนี่ยเหรอ
ดีเจอยู่ไหน ดีเจอยู่ไหนดีเจอยู่ไหนเอาเพลงอะไรคะเอาเพลงอะไร
ดีเจ มีดีเจด้วยเหรอ
เอาเพลงอะไรคะ
อ่า
บอสพี่ขอหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลง
เอาหนึ่งเพลงเอาเพลงอะไรดี จัดไป
ที่บอสอยากเต้นเอาแบบที่บอสอยากเต้น
อ่าเอาโอเค
เพลงอะไรอ่ะ
อันนี้ป้า ทำไทยเหรอ
ทุกคนกดก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ทำไทยเหรอ
ไม่ไม่เอาที่เอาที่
ทุกทุกคนทุกคนกดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้น้องน้องบอสเต้นให้ดูกดก่อน
เอาที่เต้นแบบเลิศ เต้นเลยเต้นเลยที่แบบเร็ว
กดก่อน
เพลงก็ได้ครับ
กดรีบกดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องบอสเต้น
เพลงนี้ใช่ไหมคะ